สวัสดีค่ะทุกคนวิธีถักปากกระเป๋าให้ปากกระเป๋าไม่บานนะคะ บางทีจะมีปัญหาเกี่ยวกับปากกระเป๋าที่บานนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหลักถ้าเป็นลายเดียวกันปากกับตัวกระเป๋าเป็นลายเดียวกัน ก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ แต่ถ้าเป็นคนละลายโดยเฉพาะลายที่ประกอบด้วยโซ่เยอะๆเนี่ยก็จะมีปัญหา เพราะว่าเวลาเราถักโซ่โซ่กับ X นะความกว้างความอ้วนของหลักอะมันมันจะไม่เท่ากันนะคะ เวลาเราถักโซ่อะเราจะดึงแน่นแล้วโซ่อะมันจะเล็ก แต่พอเรามาถักเป็น X X มันจะอ้วนกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลดลดหลัก X ออกนะคะ ให้มันมีความกว้างเท่า ๆกัน อันนี้มันบางทีต้องไปพิจารณาที่ลายของใครของมันด้วยนะคะ แล้วก็น้ำหนักมือด้วยนะ แต่ของป้าเนี่ยป้าคำนวณออกมาว่าตรงนี้นะคะสี่หลักใช่ไหมแต่ละช่องอ่ะมันคือสองหลัก เป็นโซ่หนึ่งแล้วก็เป็นหลักหนึ่งเป็นโซ่หนึ่งแล้วก็เป็นหลักหนึ่งใช่ไหมคะมันก็คือสี่หลัก ตัวสี่หลักเนี้ยป้าจะลดลงให้เหลือแค่สามหลัก ก็คือขึ้นโซ่ไปก่อนนะขึ้นแถว หลักแรกเนี่ยป้าจะลงแค่หนึ่งแล้วหลักที่สองเนี่ยลงเป็น x สองหรือ v นั่นแหละเนี่ยนะคะ จากสี่หลักเนี่ยสองช่องสี่หลักก็จะเหลือแค่สามหลัก ป้าจะลดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตัว x หนึ่งแล้วก็ v อย่างนี้นะคะ ตัว x มันจะหายไปสองหลักละหนึ่งช่อง คือสี่หลักเหลือสาม สี่หลักเหลือสามแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าตัว x ป้ามันจะอ้วนไง แล้วมันก็จะเต็มช่องพอดีนะคะ ดูเนี่ยดูความกว้างแต่ละช่องมันก็จะเต็มช่องพอดีแบบนี้นะคะ พอถักเสร็จแล้วปากกระเป๋าก็จะไม่บานค่ะ